They they London bridges, none of them bitches British. I know they know the difference. And I just fell in love with a gangster, so I hold him down like an anchor. He said if I keep it a hundred.
ฮัลโหล day สองแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็เพื่อนๆกำลังจะเก็บของด้วยนั่นอยู่เนาะเพิ่งตื่นกันตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนกันต่อแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะแล้วไปไหนกันต่อไปไวไปกินข้าว
กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะไปไหน
ไปกินข้าว
ก็ไปไหนวะทุ่งโปงทอง
ไปจริงเหรอ
ฮะ
ยังไปอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะกลับไปแล้วค่ะนี่ค่ะเช็คอินเอาพอเฮ้ยน่ารักจังเลย
จะเผื่อมันตกนะ เอว
เฮีย วันสุดท้ายอะมึง
กินด้วยเนี่ยอร่อยไหม กินด้วยเดี๋ยว
แล้วนะคะ
เย้
ไอ้เหี้ยอะไร มันแค่ใส่ผมปะ เดี๋ยวนะคะหาดแล้วหาดแม่พิมพ์เนาะ
ไปลงไปลองละ
ตื่นหรือยัง ไอ้เหี้ย
ไปเลย
อยากเดินเล่นเออใช่
เอ๊ะ
โอ้ย ลมแรงมากคุณผู้ชม
จะลงเลย
เออ
แล้ว
ก็คือไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ
ได้จัด
เออเราอยู่ไหมตรงนั้น เมฆก็คือแบบโอ้โห
น่ากลัว
เมฆดำมาก <laughs> แกเท่เกินอ่ะ
จริงโคตรโล่งเลยนะใหญ่ยาว
ก็
ยาว
นะคะเราจะไปกินข้าวแถวนี้กันเนาะ
เรียกว่าคนน่ากลัว
หาดออโน เอ้ย ตอนนี้ก็เราจะเป็นแอเรียกัน ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่หยุดเลย ยังไงคะโจอยู่ไหนกัน
ไปไหนกันมาไปไหนกันมา
อยู่ข้างบน
แล้วก็
ไปกัน
ใครเล่นน้ำอ่ะใครเล่นน้ำ
ใครจะเล่น
เอาต่อเล่นน้ำเอาต่อเล่นน้ำ
ใครจะเล่น
เอาละ
มันอะไรหน้าคุณไหวยังไง หน้ามันอะไร
When all this ends, we could drive out to town. Wind whips our hair, lost but not concerned.
สภาพค่ะ หิวเออ มาจากไหนก่อน โอเคค่ะ โอเคแล้ว
มึงไอ้นี่บ่อยกัดนู่นกัดนี่บ่อยแล้ว
มันกัดหน้ามึงอะ
มันกัดหน้าเหี้ยเหรอ
ใช่ไหม เฮ้ย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ทุ่งโป่งทองสองนะคะแล้วก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จจากที่ร้านเพื่อนนะคะ เพื่อนออโต้นู้นคนข้างหลังนู้นนะคะไปกินข้าวอ่ะ เป็นที่อะไรอ่ะ ไอ้สัส ตอนนี้ก็ กำลังเดินไปนะคะก็คือประมาณสี่ร้อยเมตรจากทางเข้า ตรงข้างหน้าเมื่อกี้มา เลิก shot feel ดิ ไอเกม ใหญ่อยู่นะคุณผู้ชม ยังไงแก
ยังไม่รู้ข้าม
ไอสัตว์ ร้านซาพี่อะไร
รอโล่ละกัปตันอเมริกา
โลไหน
เอากระเทปไปปากปีแป๊บนึงดิเสียงดังกับมึงอะ
น้ำอีกแล้ว
อีดอก ยังน้ำไม่พอแล้ววันเนี้ย
อยากเล่นน้ำอ่ะ
มึงก็อยากโดนน้ำกระชากเกิน เมื่อคืนยังโดนน้ำไม่พออีกเหรอ
เฮ้ย
หลายน้ำอยู่นะเมื่อคืนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราได้ไงอ่ะก็จะแอบออกไปตอนกลางคืน
เฮ้ยอีดอกมึงกลค่ะ เออ นะคะ
I can see it in your eyes, the chemistry is there, I can't deny. It's all I can't defeat.
ฮะ เขตวังตกนะ
ตกอะไร
ฮะ บอส เออ คนแอบเยอะ อันนี้ feel ไหนอะ
เธอใช่ไหมเป็นคนรัก
feel ก็คือเดินมา กงกลางใบเล็กนะคะนี่ ใดๆต่างๆ ก็จะเดินไปหาที่ถ่ายรูปกันนะคะ
อันนี้ของใครหนอ โอเคค่ะ ระวังนะคะ
คนเยอะมากคุณผู้ชม
อันนี้ยังไม่เยอะนะ
ค่ะ
ใช่ยังไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะฝนเพิ่งตกไป
หน้าผู้รับเชิญ
เมื่อกี้โดน shot feel สุดๆคุณแม่
จุดจบจากคนถ่าย Vlog นะคะ หนังฆาตกรรมอีกแล้ว
อะไรนะ
เราจะเข้าสู่หนังฆาตกรรม
อีกแล้วเหรอมึง มึงดูหนังฆาตกรรมเยอะไปแล้วนะ ระยองฮินะคะนี่
ต้องไปฝั่งไหนอ่ะ ป้ายนั้นเขียนว่าอะไร
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าพ่อแซม ไปดูเรือกัน
อันนั้นก็จะเป็นบรรยากาศภายใน นี่นะคะ ก็จะมี ต้นโปงแดงกงกลางนะคะ มากมาย ก็ feel ธรรมชาติเย็นๆดี เดินไม่รู้ว่าเราจะไปสิ้นสุดทางไหน เดินไปไม่รู้ว่าจุดหมายคืออะไร เดินไปเรื่อยก่อน เหมือนมึงเห็นอีอะไรปะ เอมปะ
เจมส์ฮะ
เอมตามใจตัวได้วะ
ทำไม
มันเคยมีคลิปหนึ่งที่แบบมาเดินทำไม <laughs> เออเข้าใจปะ มึงทำไมมันชื่อว่าโป่งแดงนะมึงไหม
ไม่รู้
เอ้ามึงไม่รู้หรอนึกว่ามึงรู้ แล้วทำไมแบบมันถึงไม่มีสีแดงอ่ะ
เออจะรู้ได้ไง
เอ้ามึงก็อาจจะเป็นแบบคนที่มาปลูกอ่ะอาจจะชื่อแดงก็ได้มาปลูกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออตั้งชื่อตามอันนั้นเหมือนแบบอะไรนะที่มันชื่อเหมือน สักอย่างแหละมึง
เอฟเฟกต์ขำขึ้น
ฮะ โอเคเดี๋ยวต้องเป็นไปไหนต่อไปดู นั่นแหละแล้วก็จะเห็นเองอย่าเรื่องมากค่ะเดี๋ยวอยู่ก็ดู
We can get this shit laid back. You can get all this good karma. I need to meet your mama. Can you wrap your head around that? But you never had a nigga like that. We can take this where you want. We got a thing so much 'cause it feels so right. So right. No, it's been on both of our minds. We can have it all the time. Let's start with tonight. Ain't got anything to hide. You was acting all shy. My hands on your thighs, your eyes on mine. So take your time.
เลยอ่ะ
เออ เป็นที่อะไรอ่ะ
Throw away the good parts, they were only spots of color. Spots of color on a blank sheet of paper. No communication, how can I stand on two feet? I told you what I want, but.
นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะเรือรบอยู่ นะคะ แก้วดี มึง เอ้ย เลยเหรอ เอามาถ่ายรูปแล้วหนึ่ง นี่อ่านี่นะคะ
ไหนบอกถ่ายรูปไง
ถ่ายรูปไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไงครับ สวยมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปไปถ่ายไททานิกไง
เฮ้ย
มานี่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 
เฮ้ย
หัวเข้าไป แบบเป็นส่วนนี่ไงมึงเอาหัวเอาหัวเสียบเข้าไปแล้วมันก็เล็งได้ หรอวะนี่ไง ซ้ายซ้ายซ้ายอ่าคือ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 
สามวันผมก็ตามไปแล้วหรือใครจะอยู่กับผมก่อนก็ได้นะ ใครยังไม่อยากกลับอยู่กับผมก่อนก็ได้นะ
ก็อยากอยู่เหมือนกันแต่ไม่
If he smart, he gon' act like a fan. Thinking you bigger, they got your head gas. Bitches slow, so I give him a pass. I be eating my spinach. They tried to clone my image. They burnt they London bridges. None of them bitches British. I know they know the difference. And I just fell in love with a gangster, so I hold him down.